ABC ร้าน ป้าอู๊ดบางพระ ใหญ่โตเผ็ดกลาง ทีเด็ดบางพระ
มีอะไรนะมีปลา มีปูแล้วมีกุ้ง
ไม่ปรุง ไม่ต้องปรุง
ทุกอย่างนั่นแหละ
เครื่องแน่นๆ
แล้วแต่
เครื่องแน่นๆ
น้อยจ้ะหมดแล้วใช่ไหม
อีกอันนึงอะไรอ่ะ
อีกอันนึง
มีเหลืองโฟอนุบาลค่ะ
ไม่ต้อง
เราเจอแต่หมูกระสือกระเลี่ยนกระเลี่ยนเนี่ยยังรอดเลยเพื่อนมาจากกรุงเทพบอกว่าเดี๋ยวมากินกัน
แจ่ม
กลางวันนี้เขาก็ขายเหรอคะ
ข้าวหมู
ขายทั้งวันหรือเปล่าคะ
ธรรมดานี่เปิด3
อ๋อ 3 โมงเย็น
เผ็ดกลางครับ
เนี่ยแต่เพื่อนมาจากกรุงเทพอ่ะ
ไม่ต้องปรุง
เพราะลูกๆเขาชอบปลามากินปูกินปลากันบอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อย่างมากไม่เกิน 3,000
ไปเอาให้หน่อยเดี๋ยวไปเอา
ใช่ไหมมันตีซะที่5 คนอ่ะ 2,500เอาตีซะแล้วเครื่องดื่มอีกมันก็ตีซะ3,000 คุ้มไหมล่ะ
เครื่องแน่นๆ แจ่ว
ฟรีอ่ะเอ้าว่ะดีเว้ย
ของดีสด
เดี๋ยวมาเลย 400เท่าไหร่นะคะ
ไม่ต้องปรุง
499
499
ปกติก็500 อ่ะ
อันนี้ 500
ตั้งอยู่ที่บางพระ
เดี๋ยวป้อมก็จะมาลูกเขาเป็นเจ้าของเป็นป้า
ตลาด เปิด 11 โมง
ชอบกินอาหารทะเลกันเด็กๆบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวป้าพาไปเลี้ยง
มาจากนอกร้าน ออกรายการด้วย
ให้เข้าหมาเสร็จแล้วมา
คุ้มนะคุ้มนะ
ผักบุ้งลวกกรอบๆ
คุณอย่าลืมนะปลากระพงอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะลองไปสั่งวังมุกสิไม่ใช่ว่านะตวงตก300แล้วด้วย
ปลาหมึก
โอ้ยไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้เกินป้า
แล้วคุณคิดดูดิเนี่ยเอาเพื่อนเนี่ยปูมาเมื่อเช้าฉันซื้อมา2
35 04 แล้ว
ตัวน่ะ
แจ่มมาก
180แล้วนี่บางคนมันกิน3 โล 4 โลตักไปเลยเขาไม่ว่าแต่ในค่าหัวมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
เขาหัวเสียเอา
เขาถัวเอา
กับคนกินน้อย
เผลอๆถ้ากินนั่นขาดทุนน่ะ
กรอบๆแจ่ม
นี่อาศัยเขามีเรือเองแล้วเขาได้มามั่งอะไรมั่ง เขาเพิ่งทำมาแต่
ถ่ายอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างจะหาร้านเด็ดๆให้ชมตลอด
คนเยอะ นั่งเลยพระเอก ไอ้เป้าใส่ถุงเหรอ
ร้านนี้จะมีเอกลักษณ์ครับ
มีแก้วบะหมี่จะต้องตกชัด
คนขาย พูดจาเป็นกันเองมาก
กลางนะ เส้นยาวอ่ะ
กินอะไรไม่มีข้างในไม่มี แต่รสชาติอร่อยอยู่มา36 ปี
เอาหมาสี่เนี่ยไปกับ พิษณุโลก ไปกับ
เผ็ดกลาง นี่ขนาดเผ็ดกลางนะ
เช้ารุ่งตี
เผ็ด
ตีซะ3,000
ของทุกอย่างสด อร่อย
มุกอ่ะ
ปลาหมึกกรอบ
เอา6 คนอ่ะก็ 3,000 อยู่แล้วอ่ะ
ผักบุ้งกรอบ หล่น
คุ้มอ่ะ
ไว้ EP หน้า
วันนั้นไปกินที่นู่นกันน่ะ
เราจะไปกินที่ร้านไหน
4,000
แล้วเดี๋ยวเรา
กว่า
ติดตามกัน
ร้านยายเมียนน่ะ ก็มาแบบเป็นโต๊ะยาวก็ต่อไว้เลยนะ
มีอะไรนะร้าน
ยายเมียนเหรอ
ร้านป้าอู๊ด เย็นตาโฟบางพระ
ยายเมียนยายเมียนก็มีอะไรปลาอาหารค่ะไข่